Toyota Corolla Altis เป็นรุ่น GR Sport นะครับ ตัวไฟหน้าของเขาเนี่ยยังเป็นไฟแบบ LED เต็มระบบด้วยนะครับ มีไฟ Daytime Running Light นะอันนี้ก็คือด้ายเย็บจริงๆนะครับ ไม่ได้ใช้วัสดุแบบขึ้นรูป สวัสดีครับ Autospinn วันนี้พาทุกท่านมาอยู่กับ Toyota Corolla Altis นะครับ ในรุ่นนี้เนี่ยก็เป็นรุ่น GR Sport นะครับที่เพิ่งเปิดตัวเมื่อไม่นานมานี้เองนะครับเขามีให้เลือกอยู่ 2 เครื่องยนต์ด้วยกันครับ ก็คือรุ่น 1.8 GR Sport นะครับเป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับแล้วก็ 1.8 GR Sport ที่ใช้เครื่องยนต์ไฮบริดนะครับสำหรับในคลิปนี้ครับผมก็ได้นำรุ่นเครื่องยนต์เบนซินธรรมดามารีวิวให้กับทุกท่านได้รับชมกันนะครับในราคาค่าตัวของเจ้าคันนี้นะครับ 1,059,000 บาทนะครับแต่ถ้าเป็นรุ่นเครื่องยนต์ไฮบริดเนี่ยก็จะราคา 1,114,000 บาทนะครับราคาจะต่างกันอยู่ประมาณ 50,000 กว่าๆนะครับความน่าสนใจของเจ้าคันนี้นะครับก็คือเขาใส่ชุดแต่ง GR Sport มาให้รอบคันเลยทั้งภายนอกและก็ภายในนะครับก็ดูรวมๆแล้วเนี่ยถือว่าสวยมากๆนะฮะสำหรับชุดแต่งที่ดูเรียบหรูนะฮะแล้วก็ดูไม่เลอะเทอะจนเกินไปด้วยนะครับดีไซน์ภายนอกของเขาเนี่ยก็จะมาในกันชนหน้าที่เป็นของ GR Sport นะครับจะแตกต่างกับในรุ่นอื่นๆนะฮะจะเห็นได้ว่าหน้าตาของเขาเนี่ยบริเวณกันชนนะครับจะมีส่วนเว้าโค้ง และก็เหลี่ยมสันเนี่ยที่แตกต่างจากในรุ่นอื่นๆเลยนะครับไฟตัดหมอกเนี่ยจะอยู่ทางด้านล่างนะครับจะแตกต่างกับในรุ่นก่อนๆนะฮะที่ไฟตัดหมอกของเขาเนี่ยจะอยู่บริเวณด้านข้างนะครับแล้วก็ตัวกระจังของเขาเนี่ยจะเป็นกระจังขนาดใหญ่สีดำนะครับเป็นรังผึ้งแบบนี้เลยนะครับตัวกระจังที่อยู่ตอนบนของเขาเนี่ยก็จะเป็นสีดำเงาเหมือนกันนะครับรับเข้ากับชุดลายเส้นบริเวณฝากระโปรงนะครับฝากระโปรงเขาเนี่ยก็จะมีลายเส้นด้านข้างตรงนี้ 2 เส้นแล้วก็ตรงกลางนะฮะที่เป็นเหมือนรูปตัว V ลงมานะครับและตัวไฟหน้าของเขาเนี่ยยังเป็นไฟแบบ LED เต็มระบบด้วยนะครับมีไฟ Daytime Running Light นะครับแล้วก็ตัวไฟเลี้ยวของเขาเนี่ยก็จะเป็นแบบไฟ LED นะครับด้านในของเขาเนี่ยจะเป็นโคมแบบโปรเจคเตอร์นะครับและยังมีระบบเปิดไฟสูงต่ำให้แบบอัตโนมัติด้วยนะครับหรือว่าระบบ Automatic High Beam นั่นเองนะครับในรุ่นนี้นะครับดูรวมๆภายนอกเนี่ยจะเห็นได้ว่าเขามีความสวยงามมากๆนะครับและเขาก็ยังมีเทคโนโลยีความปลอดภัยมาให้แบบจัดเต็มเช่นเดียวกันนะครับซึ่งอุปกรณ์สำคัญนะครับของเขาเนี่ยในระบบความปลอดภัยก็คือกล้องที่อยู่ด้านบนของกระจกหน้ารถนะครับเขาจะทำงานควบคู่กับเรดาร์ที่อยู่ด้านหลังของตัวโลโก้นะครับสองอันนี้จะทำงานร่วมกันนะครับกล้องเขาจะทำหน้าที่ในการจับเลนถนนนะครับส่วนเรดาร์เนี่ยก็จะเว้นระยะห่างระหว่างรถเรากับคันหน้านะครับซึ่งแน่นอนว่าเจ้าคันนี้เนี่ยมีระบบฟังก์ชัน Adaptive Cruise Control มาให้ด้วยนะฮะเดี๋ยวผมจะพาทดสอบในช่วงท้ายๆคลิปแล้วกันนะครับเรามาต่อกันที่ด้านข้างนะครับด้านข้างของเขาเนี่ยโดดเด่นด้วยล้อขนาด 17 นิ้วสีดำที่ปัดหน้าด้วยสีเงินแบบนี้เลยนะครับรัดด้วยยาง 2545 R17 นะครับซึ่งซีรีส์ของยางเนี่ยก็ไม่ได้หนาจนเกินไปด้วย ก็รับเข้ากับชุดล้อพอดีเลยนะครับและเมื่อเรามองรวมๆจากทางด้านข้างเนี่ยจะเห็นได้ว่าตัวล้อแล้วก็ที่เขาปัดหน้าด้วยสีเงินเนี่ยจะโดดเด่นมากๆนะครับกระจกมองข้างในรุ่น GR Sport นี้นะครับจะได้เป็นสีดำเงาแบบนี้นะครับมีไฟเลี้ยวในตัวด้วยนะครับซึ่งไม่ว่าจะเป็นตัวถังสีไหนก็แล้วแต่นะฮะจะได้เป็นกระจกสีดำนะครับสำหรับตัวถังภายนอกในรุ่น GR Sport นะครับจะมีอยู่ 3 สีเท่านั้นนะครับก็คือสีขาวสีดำแล้วก็สีแดงเหมือนคันที่นำมารีวิวนี้นะครับขอบประตูนะครับก็จะเป็นสีเงินโครเมียมแบบนี้เลยนะครับทั้งด้านหน้าและด้านหลังซ้ายขวาเป็นแบบนี้เหมือนกันนะครับมือเปิดประตูจะเป็นสีเงินโครเมียมนะครับและฝั่งคนขับเนี่ยถ้ากุญแจอยู่ในตัวของเรานะครับเราสามารถเปิดเข้าไปนั่งภายในรถได้เลยนะครับและเวลาจะล็อกรถเนี่ยเพียงแค่ใช้มือสัมผัสไปที่ปุ่มตรงนี้เบาๆนะครับเขาก็จะล็อกรถให้แล้วนะครับและกระจกมองข้างเนี่ยเราสามารถตั้งพับแบบออโต้ได้ด้วยนะครับเวลาเราล็อกรถเนี่ยกระจกก็จะพับให้ด้วยถัดลงมาด้านล่างนะครับก็จะเป็นชุดสเกิร์ตข้างนะครับหากเรามองดีๆเนี่ยจะเห็นได้ว่าตัวรถเนี่ยดูเหมือนจะไม่มีสเกิร์ตนะครับแต่ถ้าเราดูแล้วเนี่ยมันเหมือนว่าจะเป็น 2 ชิ้นด้านบนเป็นส่วนหนึ่งด้านล่างอีกส่วนหนึ่งนะครับแต่เขาจะไม่ได้นูนหรือว่าแปะเหมือนกับในรุ่นก่อนๆนะฮะจะเป็นการดีไซน์ของสเกิร์ตด้านข้างเนี่ยที่ดูเรียบเนียนนะฮะก็คือแบบออกแบบแนวเรียบหรูไม่ได้ดูเลอะเทอะนั่นเองนะครับลายเส้นก็จะเหมือนเดิมเลยครับบริเวณด้านหน้ายาวไปจนถึงด้านหลังนะครับจะเป็นลายเส้นเหมือนของเดิมในรุ่นก่อนๆนะครับในส่วนของหลังคานะครับเขาจะซ่อนเสาอากาศไว้นะครับจะไม่มีเสาอากาศให้เราเห็นแล้วนะฮะในรุ่นนี้ เรามาต่อกันที่ด้านท้ายครับ ในส่วนของด้านท้ายนะครับ ไฟท้ายเนี่ยก็จะเป็นแบบของเดิมเลยนะครับ เป็นแบบ Full LED แล้วก็มีเส้นโครเมียมด้านล่างนะครับที่ลากยาวตั้งแต่ฝั่งซ้ายไปจนถึงฝั่งขวานะครับลำแสงก็เป็นสีแดงตอนกลางคืนนะครับ มีกล้องมองหลังให้นะครับที่อยู่บริเวณด้านหลัง ซึ่งกล้องเนี่ยจะมีแค่ด้านหลังเท่านั้นนะครับในการถอยจอดนะฮะกล้องด้านข้างจะไม่มีให้นะครับถัดลงมาด้านล่างเนี่ยเราก็จะพบกับเซ็นเซอร์ถอยนะครับซึ่งก็จะมีให้อยู่ 2 จุดด้วยกันนะครับที่อยู่ตรงกลาง แล้วก็ด้านล่างสุดเนี่ยก็จะเป็นชุดสเกิร์ตด้านหลังนะครับพร้อมกับมีชุด diffuser สีดำที่อยู่ด้านล่างนะครับซึ่งสเกิร์ตตัวหลังเนี่ยอันนี้เนี่ยจะเห็นถึงความแตกต่างเลยว่ามันจะไม่เหมือนกับทางด้านข้างนะครับด้านข้างเนี่ยเขาจะเรียบกับตัวด้านข้างรถไปเลยนะครับแต่ว่าด้านหลังเนี่ยเหมือนกับว่าเขาแปะเข้าไปจะเห็นถึงความนูนขึ้นมานะฮะอันนี้จะแตกต่างกันนะครับแล้วก็มุมซ้ายและขวาเนี่ยก็จะเป็นไฟทับทิมด้านหลังนะครับและสำหรับในรุ่น GR Sport นะครับจะมีโลโก้ GR แปะอยู่บริเวณฝาท้ายนะครับซึ่งจะมีแค่ตำแหน่งเดียวของภายนอกนะครับก็คือตรงท้ายฝั่งขวาตรงนี้นะครับส่วนฝั่งซ้ายนะครับก็จะเป็นคำว่า Corolla Altis นะครับและเมื่อเราเปิดฝาท้ายไปแล้วเนี่ยก็จะพบกับพื้นที่เก็บสัมภาระทางด้านท้ายนะครับที่มีลักษณะเป็นทรงที่ลึกเข้าไปถึงข้างในนะครับสามารถใส่กระเป๋าเดินทางใบใหญ่ๆได้หลายใบเลยทีเดียวนะครับและเมื่อเราเปิดฐานรองด้านล่างเนี่ยในรุ่นนี้ก็จะได้เป็นล้ออะไหล่ด้วยนะครับซึ่งล้ออะไหล่เนี่ยจะเป็นลายเดียวกับที่เขาใส่จริงตอนนี้ด้วยนะฮะจะไม่ได้เป็นล้อกระทะนะและก็มีชุดเครื่องมือในการเปลี่ยนล้ออะไหล่มาให้นะครับก็เป็นประมาณนี้นะครับสำหรับทางด้านท้ายเดี๋ยวเราไปดูภายในรถกันบ้างครับว่าเขาให้ออปชันอะไรมาบ้างครับ สำหรับภายในนะครับเบาะหลังของเขาเนี่ยก็สามารถพับได้ด้วยนะครับเวลาพับก็กดสลักที่อยู่ทางด้านข้างตรงนี้แล้วก็พับเข้ามาได้เลยนะครับ นี่ก็จะพับได้ทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวานะครับจะแยกพับออกเป็น 60-40 นะครับเวลาเราจะเอาเก็บเหมือนเดิมเนี่ยเราก็ดันเข้าไปได้เลย นะครับในรุ่นนี้เนี่ยเขาจะมีที่วางแขนตรงกลางให้ด้วยนะฮะก็จะเป็นที่วางแขนขนาดใหญ่นะครับพร้อมช่องใส่แก้วน้ำขวดน้ำเนี่ยมีให้อยู่2ช่องด้วยกันนะครับแต่ว่าองศาของเขาก็จะห้อยลงมาแบบนี้เลยนะฮะจะไม่ได้ตั้งอยู่แบบนี้นะ เวลาพับเก็บก็พับเข้าไปได้เลยนะครับสำหรับโทนสีภายในนะครับก็จะเป็นโทนสีดำนะครับหลังคาเนี่ยก็จะเป็นสีครีมนะครับแล้วก็ตัวเบาะของเขาเนี่ยจะเป็นเบาะหนังรูๆแบบนี้นะครับพร้อมกับเดินด้ายเย็บสีแดงนะครับซึ่งลวดลายของตัวเบาะเนี่ยก็ออกแนวแบบสปอร์ตนะครับเพราะว่าเขาใช้ด้ายเย็บสีแดง ทั้งคันเลยนะครับแผงข้างประตูก็เดินด้ายเย็บสีแดงเหมือนกันนะครับและมีแอร์หลังให้ด้วยนะครับเขามีแอร์หลังให้2ช่องด้วยกันนะครับแล้วก็สามารถปรับระดับความแรงของพัดลมเนี่ยที่ตรงกลางนะฮะแล้วก็มีกระเป๋าหลังเบาะซ้ายขวานะครับองศาท่านั่งก็จะอยู่ในระดับประมาณนี้เลยนะครับตัวฟองน้ำเบาะของเขาเนี่ยก็นิ่มกำลังดีนะครับผมสูง 175 เซนติเมตรนะครับนั่งได้สบายมากๆเลยแล้วก็ที่วางเท้าเนี่ยก็เหลือพื้นที่อยู่เยอะพอสมควรเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ออปชันต่างๆที่เขามีให้เนี่ยก็หลักๆก็จะมีแค่แอร์นะครับแล้วก็ด้านข้างเนี่ยก็จะเป็นพวกลำโพงแล้วก็วัสดุที่เขาใช้บริเวณที่วางแขนเนี่ยก็จะเป็นแบบหุ้มหนัง soft touch นะครับแล้วก็ตกแต่งด้วยสีเงินด้านๆแบบนี้นะครับและนอกจากนี้นะครับที่กระจกด้านหลังของเขาเนี่ยยังมีม่านมาให้ด้วยนะครับแต่ว่าการเปิดปิดม่านหลังของเขาเนี่ยจะใช้เป็นแบบ manual มือนะครับยังไม่ใช่เป็นแบบไฟฟ้าครับเดี๋ยวเราไปดูเบาะตอนหน้ากันครับว่าเขาให้ออปชันอะไรมาบ้าง สำหรับเบาะคู่หน้านะครับก็จะเป็นแบบเบาะปรับไฟฟ้านะครับทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวาเลย แล้วเขาก็จะมีด้านหลังที่เป็นแบบไฟฟ้าให้ด้วยนะครับซึ่งก็มีฝั่งซ้ายและฝั่งขวาเช่นเดียวกันนะครับและความพิเศษของตัวเบาะเนี่ยก็คือเป็นเบาะหนังสีดำเหมือนกันเดินด้ายเย็บสีแดงเหมือนกัน แต่ว่าที่บริเวณหัวหมอนนะครับจะปั๊มคำว่า GR ด้วยนะครับมีเฉพาะในรุ่น GR Sport นี้เท่านั้นนะครับแล้วก็บริเวณหัวไหล่เนี่ยจะใช้วัสดุที่เป็นสีแดงนะครับเป็นหนังสีแดงเนี่ยเข้ามาตกแต่งด้วยนะครับแล้วก็ลวดลายของตัวเบาะเนี่ยก็ออกแนวแบบสปอร์ตนะครับสังเกตที่บริเวณหัวหมอนนะครับถ้าเกิดเราไม่ได้ดึงขึ้นไปถึงข้างบนเนี่ยจะดูเหมือนกับว่าตัวเบาะเนี่ยเขาเชื่อมต่อติดกันนะครับแต่ความเป็นจริงแล้วเนี่ยเขาแยกนะฮะหัวหมอนก็สามารถดึงขึ้นไปข้างบนได้นะครับแล้วก็พวงมาลัยของเขาเนี่ยเป็นพวงมาลัย 3 ก้านหุ้มหนังนะครับมีปุ่ม multifunction สำหรับควบคุมจอเครื่องเล่นตรงกลางแล้วก็จอเรือนไมล์นะครับและมี Paddle Shift ที่อยู่หลังพวงมาลัยด้วยนะครับซึ่ง Paddle Shift เนี่ยจะมีเฉพาะในรุ่นเครื่องยนต์เบนซินนี้เท่านั้นนะครับสำหรับในรุ่น GR แต่ว่าถ้าเป็นในรุ่นไฮบริดเนี่ยจะไม่มี Paddle Shift หลังพวงมาลัยให้นะครับจอเรือนไมล์ของเขาเนี่ยก็เป็นหน้าจอขนาดใหญ่นะครับที่มีขนาดอยู่ที่ 7 นิ้วนะครับก็เป็นหน้าจอสีนี่เราสามารถปรับเปลี่ยนโหมดการขับขี่ได้ด้วยนะครับเมื่อเราเปลี่ยนเป็นโหมดสปอร์ตเนี่ยหน้าจอก็จะเปลี่ยนเป็นสีแดงนะครับก็ถือว่าสวยงามเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ตัวจอของเขาเนี่ยยังแสดงค่าต่างๆเกี่ยวกับตัวรถนะครับและเวลาเราเปิดระบบความปลอดภัยต่างๆเนี่ยเขาก็จะขึ้นที่ตัวหน้าจอให้ด้วยนะครับเพื่อให้เรารู้ตัวว่าตอนนี้เราอยู่ ที่โหมดอะไรแล้วก็อยู่ในระบบอะไรของระบบความปลอดภัยนะครับมีปุ่ม multifunction อย่างที่บอกไปนะครับทางฝั่งซ้ายเนี่ยสำหรับควบคุมจอเครื่องเล่นที่อยู่ตรงกลางนะครับซึ่งจอเครื่องเล่นตรงกลางเนี่ยก็จะเป็นจอขนาดใหญ่อยู่ที่ 8 นิ้วนะครับเป็นจอลอยขึ้นมาแบบนี้เลย แล้วก็บริเวณรอบๆของตัวจอเนี่ยก็จะเล่นสีสันที่เป็นสีเงินแบบด้านๆเข้ามาเป็นส่วนประกอบในการตกแต่งนะครับมีกรอบแอร์พวกนี้จะเป็นสีดำเงานะครับจอของเขาเนี่ยก็รองรับทั้ง Apple CarPlay ผ่านการเสียบสายที่อยู่บริเวณช่อง USB ตรงนี้นะครับเมื่อเสียบไปแล้วเนี่ยเราสามารถดึงข้อมูลของเราเนี่ยขึ้นที่หน้าจอได้เลย รวมถึงแผนที่นำทางใน Google Map เนี่ยก็ดึงที่ตัวหน้าจอได้เลยนะครับและเรายังสามารถดูข้อมูลการขับขี่ของเราเนี่ยผ่านที่เมนู Info ได้ด้วยนะครับเขาก็จะขึ้นเป็นตัวเลขบอกไว้เลยนะครับหลักๆ หน้าจอก็จะทำได้ประมาณนี้นะครับและเมื่อเราใส่เป็นเกียร์ถอยเนี่ยจากจอก็จะตัดมาเป็นกล้องหลังนะครับแต่ว่ากล้องหลังของเขาเนี่ยเส้นกะระยะเนี่ยจะไม่ได้หมุนเลี้ยวตามพวงมาลัยนะครับจะเป็นเส้นแบบอยู่นิ่งๆแบบนี้เลยนะฮะ ก็จะมีแค่เฉพาะกล้องหลังกล้องด้านข้างกล้องหน้าไม่มีมาให้นะครับถัดลงมาด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นระบบแอร์นะครับก็เป็นแบบระบบ auto 1โซนนะครับมีระบบ nanoe ให้ด้วยนะครับก็คือเป็นเทคโนโลยีในการฆ่าเชื้อโรคนะครับแล้วก็ถัดลงมาด้านล่างเนี่ยจะมีช่อง wireless charge นะครับเพียงแค่เราเอาสมาร์ทโฟนของเราเนี่ยไปวางเอาไว้เฉยๆนะฮะเขาก็ชาร์จให้แล้วนะครับอันนี้ option เขาให้มาดีนะแบบนี้ถัดลงมาด้านล่างอีกเนี่ยก็จะพบกับ ช่อง USB นะครับอย่างที่บอกไปครับว่าเราสามารถเสียบเข้ากับช่องนี้ได้ เพื่อดึงข้อมูลในโทรศัพท์เนี่ยดึงขึ้นที่หน้าจอนะครับและมีปุ่มปิด traction control บริเวณคอนโซลเกียร์นะครับและมีปุ่ม Sport นะครับเป็นโหมดการขับขี่นะฮะมีให้อยู่ 1 โหมดก็คือตัวโหมดสปอร์ตนั่นเองนะครับหัวเกียร์ของเขาเนี่ยก็จะเป็นหัวเกียร์สีดำแบบนี้นะครับและถัดลงมาด้านล่างก็จะมีเป็นปุ่มโฮเบรกแล้วก็เบรกมือไฟฟ้านะฮะมีช่องสำหรับวางแก้วน้ำขวดน้ำให้อยู่ 2 ช่องด้วยกันนะครับคอนโซลเกียร์ของเขาเนี่ยจะใช้เป็นสีดำเงาครับแล้วก็ใช้สีเงินด้านๆเข้ามาเป็นส่วนประกอบในการตกแต่งนะครับที่วางแขนตรงกลางนะครับก็มีช่องสำหรับต่อ USB ด้วยนะครับแต่ว่าช่องตรงนี้เนี่ยจะได้เป็นแบบหัว C นะครับไม่ว่าเราจะใช้โทรศัพท์สมาร์ทโฟนหัวแบบไหนเนี่ยเราก็สามารถชาร์จแบตภายในรถคันนี้ได้นะครับก็ชาร์จแบบ wireless charge ก็ได้ หรือว่าเสียบ USB หัว A ก็ได้ USB หัว C ตรงนี้ก็ได้นะครับแล้วก็มีช่องจ่ายไฟ 12 โวลต์ให้อีก 1 ช่องนะครับกล่องตรงกลางเมื่อเปิดไปแล้วเนี่ยก็สามารถใส่ของเล็กๆน้อยๆได้อีกด้วยนะครับตรงนี้ ในส่วนของด้านบนนะครับกระจกที่มองไปด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นแบบตัดแสงออโต้นะครับอันนี้ดีนะเขาให้มาแล้ว ม่านบังแดดนะครับเมื่อเราดึงมาแล้วเนี่ยก็จะมีทั้งกระจกแล้วก็มีไฟส่องสว่างนะครับทั้งฝั่งซ้ายแล้วก็ฝั่งขวาเลยนี่มีไฟให้แบบนี้ นะครับแอร์แบ็กมีให้รอบคันนะครับวัสดุที่เขาใช้บริเวณแผงแดชบอร์ดนะครับก็จะเป็นแบบ soft touch นะครับกดเข้าไปแล้วเนี่ยจะเป็นแบบนิ่มๆนะฮะบริเวณ hood ด้านบนด้วยก็จะเป็นแบบ soft touch เช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ชุดคอนโซลตรงนี้เนี่ยที่เราเห็นเนี่ยไม่ใช่พลาสติกแข็งนะพอนิ้วจิ้มเข้าไปเนี่ยเขาจะเป็นแบบหุ้มหนังนะครับเป็นแบบ soft touch หมดเลย รวมไปถึงด้ายเย็บที่เขาเดินตรงนี้อันนี้ก็คือด้ายเย็บจริงๆนะครับไม่ได้ใช้วัสดุแบบขึ้นรูป ช่องแอร์นะครับก็จะมีเป็น กรอบที่เป็นลายเส้นสีเงินด้านๆแบบนี้นะครับก็จะลากยาวตั้งแต่ฝั่งซ้ายไปจนถึงฝั่งขวาเลยนะครับและในรุ่น GR Sport นี้นะครับเขายังเล่นสีสันด้วยการใช้สีแดงด้านๆแบบนี้เข้ามาเป็นส่วนประกอบด้วยนะครับและยังใช้สีดำเงาเข้ามาตัดอีกทีหนึ่งด้วยนะฮะก็ช่วยให้ภายในเนี่ยมีความสปอร์ตลงตัวมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับสำหรับปุ่มที่อยู่ทางด้านขวาของพวงมาลัยนะครับหลักๆแล้วเนี่ยก็จะเป็นปุ่ม Adaptive Cruise Control นะครับเราสามารถปรับตั้งได้นะครับและยังเป็น Adaptive Cruise Control ที่ทำงานจนถึงจุดหยุดนิ่งด้วยนะครับเมื่อรถคันหน้าเคลื่อนที่รถเราเคลื่อนที่ตามเมื่อรถคันหน้าเบรกรถเราก็เบรกตามจนถึงจุดหยุดนิ่งเลยนะครับจะทำงานควบคู่กับระบบตั้งระยะห่างระหว่างรถเรากับรถคันหน้านะครับซึ่งสามารถตั้งได้อยู่ทั้งหมด 3 ระดับด้วยกันนะครับและก็ยังมีปุ่มสำหรับรักษาตัวรถเนี่ยให้อยู่ในช่องทางเดินรถนะฮะก็คือเขาจะควบคุมตัวรถให้อยู่ในเลนนะครับเมื่อเราขับออกนอกเลนเนี่ยเขาก็จะดึงพวงมาลัยกลับให้ด้วยสำหรับปุ่มที่อยู่ทางด้านขวาของตัวคอนโซลนะครับก็จะมีปุ่มสำหรับรีเซ็ตค่าแรงดันลมยางนะครับในกรณีที่รถของเราเนี่ยแรงดันลมยางอ่อนนะครับเขาจะขึ้นเตือนให้ด้วยนะครับและเมื่อเราแก้ไขปรับปรุงเติมลมเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราสามารถเข้ามารีเซ็ตได้ที่ปุ่มภายตรงนี้นะครับด้วยการกดค้างเอาไว้ประมาณ 3 วินาทีนะครับถัดมาข้างๆเนี่ยก็จะเป็นปุ่มที่เป็นไฟหน้าแบบออโต้นะครับเมื่อเรากดปุ่มนี้ไปแล้วเนี่ยนะครับตอนกลางคืนเวลาเส้นทางที่มันไม่มีแสงไฟเนี่ยเขาก็จะปรับเป็นไฟหน้าให้แบบอัตโนมัตินะครับแต่ถ้าเกิดเขาตรวจพบว่ามีรถวิ่งสวนทางมาเขาก็จะปรับเป็นไฟต่ำให้นะครับเงื่อนไขของการใช้ฟังก์ชันนี้นะครับคือเราต้องเปิดไฟสูงนะครับจากนั้นเนี่ยให้เรากดปุ่มออโต้ตรงนี้1ครั้งนะครับก็จะเข้าระบบนี้ได้นะครับแล้วถัดมาข้างๆอีกเนี่ยก็จะเป็นตัวปรับตั้งไฟหน้านะครับซึ่งเราสามารถปรับตั้งได้ทั้งหมด 5 ระดับด้วยกันนะครับในส่วนของไฟหน้าสำหรับการขับขี่จะเป็นอย่างไรนั้นนะครับเดี๋ยวเรามาทดสอบกันครับ สำหรับ feeling การขับขี่นะครับเครื่องยนต์ของเจ้าคันนี้เนี่ยก็ใช้เป็นบล็อกเดิมนะครับก็คือ 2ZRFBE เป็นเครื่องยนต์ขนาด 1.8 ลิตรนะครับแรงม้าสูงสุดของเขาเนี่ยก็อยู่ที่ 140 แรงม้าที่ 6,000 รอบต่อนาทีครับในส่วนของแรงบิดอยู่ที่ 177 นิวตันเมตรที่ 4,000 รอบต่อนาทีส่งกำลังผ่านเกียร์แบบ Super CVTi 7 Speed นะครับ ก็ในเรื่องของอัตราเร่งเนี่ยผมว่าเจ้าเครื่องยนต์ตัวนี้เนี่ยทั้งแรงม้าและแรงบิดเนี่ยก็ถือว่ามีให้อยู่เยอะพอสมควรนะครับซึ่งก็เพียงพอต่อการใช้งานนะครับทั้งขับในเมืองนอกเมืองนะครับอัตราเร่งเนี่ยก็ทำได้ค่อนข้างคล่องตัวไม่ได้รู้สึกว่าตัวรถเนี่ยมีอาการอืดในช่วงออกตัวแต่อย่างใดนะครับและโหมดการขับขี่ของเขาเนี่ยเขาจะมีให้อยู่ทั้งหมด 2 โหมดด้วยกันนะครับก็คือเป็นโหมด normal ปกติทั่วไปของรถเลยนะครับคือโหมดธรรมดา standard นะครับแล้วก็มีโหมดสปอร์ตนะครับซึ่งโหมดสปอร์ตของเขาเนี่ยการใช้งานจะต้องกดที่ปุ่มบริเวณตรงคอนโซลเกียร์นะครับเมื่อกดไปแล้วเนี่ยหน้าจอก็จะเปลี่ยนเป็นสีแดงนะฮะอันนี้เนี่ยเราถึงจะรู้ตัวได้ว่าตอนนี้เราอยู่ในโหมดสปอร์ตนะครับพร้อมกับรอบเครื่องยนต์ในโหมดสปอร์ตเนี่ยเขาจะสูงขึ้นจากโหมดปกติเนี่ยประมาณ 500 รอบนะประมาณนี้ 3-500 รอบนะครับเราจะเห็นได้ว่าตัววัดรอบของเราเนี่ยเลขเขาจะสูงขึ้นให้อีกนิดนึงนะครับเมื่อเรากดโหมดสปอร์ตนะครับเรามาพูดถึงในโหมด normal กันก่อนนะครับในโหมด normal เนี่ยก็เป็นโหมดที่สำหรับการใช้งานทั่วๆไปเลยนะครับก็เราสามารถใช้โหมดนี้เนี่ยตั้งแต่จุดเริ่มต้นไปจนถึงปลายทางได้เลยนะครับแทบจะไม่ต้องใช้โหมดสปอร์ตในการขับขี่เลยก็ได้นะครับแล้วก็อัตราเร่งในโหมดนี้เนี่ยเท่าที่ผมทดสอบนะครับก็คือคันเร่งเขาก็ตอบสนองได้ดีนะครับไม่ได้รู้สึกว่ามันอืดเลยนะในช่วงออกตัว แต่ถ้าเกิดเราอยากขับแบบสนุกมากยิ่งขึ้นเนี่ยเราก็กดโหมดสปอร์ตก็ได้นะครับพอกดโหมดสปอร์ตเนี่ยก็อย่างที่บอกครับว่าหน้าจอพอเปลี่ยนเป็นสีแดงแล้วนะครับอัตราเร่งนี่ก็จะตอบสนองได้ดีมากกว่าเดิมด้วยนี่พอกดคันเร่งเข้าไป ก็ความเร็วก็ขึ้นให้อยู่พอสมควรเหมือนกันนะครับและก็สนุกมากยิ่งขึ้นครับเขามี paddle shift ที่อยู่หลังพวงมาลัยให้เราได้เล่นด้วยนะครับเป็นเกียร์บวกลบ ซึ่งจะมีเฉพาะในรุ่น GR Sport นี้เท่านั้นนะที่เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นเครื่องยนต์ไฮบริดเนี่ยเขาจะไม่มี paddle shift แบบนี้มาให้นะ อันนี้ก็ช่วยให้การขับขี่เนี่ยมีความสนุกมากยิ่งขึ้นด้วย เวลาขับขึ้นเขาลงเขาเนี่ยเราสามารถใช้ตัว Engine Brake จากตัว paddle shift ตรงนี้ได้นะฮะก็ถือว่าสะดวกอยู่เหมือนกันนะครับสำหรับตัวนี้นะครับระบบช่วงล่างนะครับในรุ่น GR Sport นี้เนี่ยทั้งรุ่นเครื่องยนต์ไฮบริดแล้วก็รุ่นเครื่องยนต์เบนซินธรรมดาเนี่ยก็จะได้เป็นช่วงล่างที่ถูกปรับเซตใหม่นะครับก็คือโช้คอัพและ coil spring เนี่ยจะแตกต่างกับในรุ่นธรรมดาทั่วไปนะครับแต่ว่าเหล็กกันโคลงเนี่ยก็คือเขาจะใส่มาให้ในทุกๆรุ่นนะครับ feeling ของช่วงล่างเนี่ยจะได้ความรู้สึกว่ามัน firm ขึ้นนะครับมันจะไม่ได้นุ่มแบบรถผู้บริหารซะทีเดียวนะครับแต่ว่าการขับขี่เนี่ยมันจะนุ่มแบบสปอร์ตสปอร์ตนะครับหากพูดให้เข้าใจง่ายๆ ก็คือมัน firm ขึ้นนะครับมันมีความเกาะถนนมากยิ่งขึ้นนะครับประกอบกับคันนี้เนี่ยเขาใช้แพลตฟอร์มของ TNGA ด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยในเรื่องของความเกาะถนนนะครับกับรุ่น GR Sport นี้เนี่ยผมว่าเป็นรถที่ขับสนุกมากขึ้นด้วยนะครับ เดี๋ยวขออธิบายของ TNGA นิดนึงนะครับว่ามันดียังไงนะฮะ TNGA เนี่ยก็คือเป็นสถาปัตยกรรมโครงสร้างของทาง Toyota นะครับเขาได้มีการเพิ่มจุด welding spot นะครับหรือว่ารอยเชื่อมต่อตัวถังเนี่ยที่มากขึ้นนะครับเพื่อรองรับกับแรงบิด แล้วก็ประสิทธิภาพในการใช้งานเวลาเราเข้าโค้งเร็วๆอย่างเงี้ยก็คือมันจะเกาะถนนมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็จุดศูนย์ถ่วงเนี่ยที่ต่ำลง การวางตำแหน่งของตัวเครื่องยนต์ ก็จะเห็นได้ว่ามันจะอยู่ต่ำลงนะครับช่วยยึดเกาะให้ตัวรถเนี่ยมันเกาะถนนมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ภายในของเราเนี่ยจะเห็นได้ว่ามุมมองของผู้ขับขี่นะครับมันจะไม่มีอะไรมาบดบังสายตานะครับแม้กระทั่งเสา A นะฮะเราจะเห็นว่าเสา A ของเขาเนี่ยเป็นเสา A ที่เล็ก แล้วก็จะมีกระจกเล็กๆนะครับเพื่อเวลาเราจะเลี้ยวขวาเลี้ยวกลับรถอย่างเงี้ยจะไม่มีมุมอับสายตา นะครับอันนี้ก็คือข้อดีของ TNGA นะครับรวมถึง feeling ของพวงมาลัยนะครับในแพลตฟอร์ม TNGA เขาก็ได้มีการปรับเซตนะครับมีจูนพวงมาลัยใหม่ให้มีความแม่นยำมากยิ่งขึ้น ตอบสนองได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับหลักๆก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับตัวแพลตฟอร์ม TNGA ที่มีประโยชน์มากๆนะครับและนอกจากนี้นะครับในเรื่องของเทคโนโลยีความปลอดภัยและระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่นะครับเจ้าคันนี้เนี่ยทาง Toyota ก็ใส่ออปชันมาให้จัดเต็มอยู่เหมือนกันนะครับไม่ว่าจะเป็น Blind Spot นะครับมีให้นะครับเวลารถวิ่งอยู่ทางด้านข้างเขาก็จะขึ้นเป็นไฟสีส้มเตือนที่กระจกนะครับก็เตือนให้รู้ตัวว่าอย่าเพิ่งเปลี่ยนเลนนะมีรถอยู่ทางด้านข้างนะครับหรือแม้แต่ Toyota Safety Sense นะครับเจ้าคันนี้เนี่ยก็มีมาให้แบบจัดเต็มเช่นเดียวกันนะครับ Toyota Safety Sense มีอะไรบ้างนะครับหลักๆเลยก็คือ Adaptive Cruise Control นะครับเขาทำงานจนถึงจุดหยุดนิ่งนะครับหากพูดง่ายๆก็คือถ้าสมมุติว่าเราตั้งความเร็วไว้อยู่ที่ประมาณ 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับและรถคันหน้าเขาเบรกรถเราก็จะเบรกตามนะครับแต่ถ้ารถคันหน้าเขาเคลื่อนที่เนี่ยรถเราก็จะเคลื่อนที่ตามจนถึงความเร็วที่เราล็อกเอาไว้ที่เราตั้งเอาไว้นะครับและเขายังสามารถทำงานจนถึงจุดหยุดนิ่งด้วยถ้ารถคันหน้าเขาจอดเลยเนี่ยรถเราก็จะจอดหยุดนิ่งเลยนะแล้วถ้าเขาเคลื่อนที่เราก็จะเริ่มเคลื่อนที่ตามนะครับและความพิเศษของ Adaptive Cruise Control ของเขาเนี่ยก็คือเขาทำงานได้ smooth มากๆนะครับปกติของรถที่มีฟังก์ชันตัวนี้แล้วเนี่ยบางทีเวลารถคันหน้าเบรกรถเราเบรกแบบหัวทิ่มถูกไหมฮะแต่ว่าเจ้าคันนี้เนี่ยเขาจะค่อยๆเบรกแบบ smooth นะครับและพอรถคันหน้าเคลื่อนที่เนี่ยรถเราก็จะเคลื่อนที่ตามแบบไม่ได้ออกตัวกระชากนะฮะก็คือจะค่อยๆออกตัวให้นะครับซึ่งก็ส่งผลในเรื่องของอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิงด้วยนะครับซึ่งการออกตัว smooth เนี่ยก็ทำให้ตัวรถเนี่ยประหยัดมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับและการเว้นระยะห่างระหว่างรถเรากับรถคันหน้าเนี่ยเขาสามารถเว้นระยะห่างได้ถึง 3 ระดับด้วยกันนะครับด้วยการกดปุ่มที่อยู่ตรงด้านขวาของพวงมาลัยนะฮะระดับ3เนี่ยก็จะเว้นแบบห่างๆหน่อยนะฮะระดับ 2 ก็ใกล้เข้ามานิดนึงระดับ 1 ก็คือใกล้สุดเลยนะฮะก็ถือว่าเป็นฟังก์ชันที่มีประโยชน์มากๆนะครับและนอกจากนี้นะครับเขาก็ยังมีระบบความปลอดภัยก่อนการชนด้วยนะครับ ระบบความปลอดภัยก่อนการชนในรถคันนี้เนี่ยเขาจะทำงานอยู่ 3 ระดับด้วยกันนะครับระดับแรกเนี่ยถ้าเขาตรวจจับได้ว่ารถเราสุ่มเสี่ยงที่จะเกิดอุบัติเหตุที่จะไปชนด้านหน้าเนี่ยเขาจะขึ้นเตือนให้เราเหยียบเบรกนะครับแต่ถ้าเรายังไม่ได้ตอบสนองยังไม่ได้เหยียบเบรกเนี่ยก็จะเข้าสู่ขั้นที่2นะครับระดับที่ 2 ของเขาเนี่ยก็คือความเสี่ยงสูงและที่จะเกิดการชนนะครับตัว brake assist เนี่ยเขาจะเริ่มทำงานแล้วนะครับและระดับที่3นะครับก็คือเขาคำนวณไว้แล้วว่ามันจะชนแน่ๆยังไงก็ชนนะครับอันนี้เขาจะเบรกให้เองแบบอัตโนมัติเลยโดยที่เราไม่ต้องเบรกนะครับและในกรณีที่เราขับรถตอนกลางคืนนะครับไปในเส้นทางที่ไม่ได้มีแสงสว่างมากนักเนี่ยนะครับถ้าข้างหน้าไม่มีรถวิ่งอยู่เลยนะครับระบบเขาจะเปิดเป็นไฟสูงให้แบบอัตโนมัตินะครับซึ่งระบบนี้เขาเรียกว่า Automatic High Beam นะครับคือการปรับไฟสูงให้แบบอัตโนมัติและถ้ามีรถวิ่งสวนทางมาหรือว่ามีรถอยู่ทางด้านหน้าเนี่ยระบบเขาจะปรับมาเป็นไฟต่ำให้เหมือนเดิมนะครับเพื่อที่จะไม่ไปแยงตารถคันหน้านะฮะซึ่งก็มีประโยชน์มากๆนะครับ และเขาก็ยังมีระบบเตือนเมื่อออกนอกเลน พร้อมกับดึงพวงมาลัยกลับให้กลับเข้ามาอยู่ในเลนเหมือนเดิมด้วยนะครับ ซึ่งการทำงานของระบบนี้เนี่ยกล้องที่อยู่ด้านบนของกระจกหน้านะครับเขาจะตรวจจับเส้นเลนถนนนะครับ หากเราขับเปลี่ยนเลนโดยที่ไม่ได้เปิดไฟเลี้ยวเนี่ยระบบจะมีเสียงเตือนพร้อมกับที่หน้าจอเนี่ยจะมีสัญลักษณ์เตือน เพื่อให้เรารู้ตัวว่าเรากำลังขับออกนอกเลนนะครับพร้อมกับดึงพวงมาลัยกลับให้มาอยู่ในเลนด้วยนะครับแต่เกิดเราข้ามเลนโดยที่เราเปิดไฟเลี้ยวเนี่ยก็จะไม่มีเสียงเตือนใดๆนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งระบบที่มีความจำเป็นมากๆในการเดินทางนะครับและนอกจากนี้นะครับเขาก็ยังมีการเก็บเสียงเนี่ยที่ดีด้วยนะครับ ผมขับอยู่ที่ความเร็วประมาณ 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ยังไม่มีเสียงลมภายนอกเนี่ยเล็ดลอดเข้ามาให้ได้ยินนะครับ แต่ถ้าเกิดใช้ความเร็วประมาณ 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงไปแล้ว นะฮะ เราจะเริ่มได้ยินเสียงลมเนี่ย เล็ดลอดเข้ามานิดๆหน่อยๆนะครับ ถือว่าการเก็บเสียงเก็บได้ดีนะครับ แต่ว่าระบบช่วงล่างของเขาเนี่ยก็คือผมจะได้ยินเสียงยางกับพื้นถนนเนี่ยเข้ามาให้เราได้ยินบ้าง นะครับ การเปลี่ยนเลนแบบเร็วๆนะครับ เมื่อกี้ที่ผมได้ลองทดสอบเนี่ยก็คือตัวรถเขาไม่ได้มีอาการโคลงเคลงนะครับเดี๋ยวผมจะลองหักเข้าเลนซ้ายแบบเร็วๆนะฮะ เนี่ยนะฮะก็คือเขาไม่ได้แบบโคลงเคลงนะครับเขาจะค่อยๆเข้าไปนะฮะไม่ได้รู้สึกว่ามันเหวอ ช่วงล่างโอเคเลยนะครับ โดยเฉพาะการเข้าโค้งแบบเร็วๆเนี่ยผมว่าเป็นช่วงล่างที่มั่นใจมากๆนะครับ แล้วเขาก็ยังมีจอ Head Up Display ยิงขึ้นที่กระจกด้านหน้าด้วยนะครับ เราไม่ต้องละสายตาออกจากเลนถนนเลยนะฮะไม่ต้องชำเลืองมองที่ตัวเรือนไมล์นะครับ เราแค่มองไปที่กระจกเนี่ยเขาก็จะมีเป็นมาตรวัดแสดงความเร็วยิงขึ้นที่กระจกได้เลยถือว่าให้ออปชันมาแบบจัดเต็มพอสมควรเลยนะครับสำหรับ Altis โฉมนี้ สรุปโดยรวมนะครับ Toyota Corolla Altis GR Sport เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่ได้ในเรื่องของความแตกต่าง แล้วก็ในเรื่องของการดีไซน์เนี่ยก็เป็นดีไซน์ที่ดูเรียบหรูนะครับเขาไม่ได้ใช้สเกิร์ตมาแปะด้านหน้าด้านหลังให้มันดูเลอะเทอะมากมายนะครับแล้วก็ยังได้ดีไซน์ที่ดูโฉบเฉี่ยวด้วยนะครับแต่ว่าเจ้าโมเดลนี้เนี่ยก็อยู่กันมาพอสมควรแล้วนะครับเมื่อเรามองมาเนี่ยอาจจะรู้สึกว่ามันไม่ได้ดูต่างอะไรจากเดิมมากนักนะครับเพราะว่าในรุ่นนี้เนี่ยก็เหมือนกับว่าเป็นรุ่นที่เขาได้แต่งหน้าทาปากปรับปรุงโฉมใหม่นะครับแต่หลักๆของเขาเนี่ยก็ยังคงใช้เป็นของเดิมอยู่นะครับและถ้าเราไปเทียบกับในรุ่นคู่แข่งของเขาเนี่ยนะครับในเรื่องของความแตกต่างก็จะมีข้อดีและข้อด้อยที่แตกต่างกันไปนะครับข้อด้อยของเขาก็คือหน้าตาของเขาเนี่ยอาจจะไม่ได้หล่อมากนักนะครับแต่ถ้าเรามองที่ออปชันจริงๆของตัวรถเนี่ยถือว่าเขาใส่ออปชันมาให้ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็น Adaptive Cruise Control นะครับแล้วก็มีระบบรักษาตัวรถให้อยู่ในเลนด้วยนะฮะระบบเตือนระบบเซ็นเซอร์ต่างๆของเขาเนี่ยก็มีให้ถือว่าครบเลยทีเดียวนะครับแต่ที่ยังขาดหายไปเนี่ยสำหรับผมนะครับก็คือกล้องเขาน่าจะมีให้แบบรอบคันนะครับถ้าได้กล้องมุมมองแบบรอบคัน 360 องศาเนี่ยผมว่าน่าจะดีมากๆนะครับสำหรับรถคันนี้นะครับและถ้าถามถึงว่ารุ่นนี้เนี่ยนอกจากออปชันที่เขาให้มาแล้วนะครับยังมีข้อดีอะไรอีกนะครับ โตโยต้าทุกๆรุ่นนะครับรวมไปถึงรถเก๋งตระกูลโคโรล่าเนี่ยเราคงเห็นกันแล้วนะครับว่าในเรื่องของเครื่องยนต์ความอึดถึกทนของเขามีแน่นอนนะครับซึ่งผ่านการพิสูจน์มาแล้วนะฮะจากคนใช้งานตั้งแต่ในรุ่นแรกๆนะครับรวมถึงพี่ๆแท็กซี่นะครับที่เขาก็ใช้รุ่นนี้เนี่ยในการนำไปทำแท็กซี่นะครับทุกวันนี้ก็ยังเห็นเขาขับกันอยู่นะครับซึ่งก็แน่นอนว่าในเรื่องของเครื่องยนต์ของเขาเนี่ยใช้งานได้อย่างยาวนานแน่นอนนะครับแล้วก็ยิ่งเป็นรุ่นเครื่องยนต์เบนซินธรรมดาด้วยเนี่ยเราก็แทบจะไม่ต้องกังวลอะไรเลยนะครับซื้อไปติดแก๊สก็ทนทานนะครับในเรื่องของระบบเกียร์ของเขานะครับก็ใช้เป็นเกียร์ CVT แบบ 7 สปีดนะครับแต่ว่าเป็นเกียร์ CVT ที่ค่อนข้างอึดเลยทีเดียวนะครับสำหรับเจ้าคันนี้ และในเรื่องของอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับที่เขาได้เคลมเอาไว้เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 15.6 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับแต่จากการใช้งานจริงเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ 13 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับซึ่งก็ถือว่าอยู่ในระดับของรถ C segment ที่ควรจะเป็นอยู่แล้วนะครับในรุ่นเครื่องยนต์ 1.8 ลิตรนะครับแต่ถ้าเกิดคุณอยากได้ความประหยัดน้ำมันที่มากกว่านี้นะครับก็ลองมองเป็นรุ่นเครื่องยนต์ไฮบริดนะครับรุ่นนั้นเนี่ยได้ 18-19 กิโลเมตรต่อลิตรแน่ๆนะครับแล้วก็ทำได้ไม่ยากด้วยนะฮะราคาก็จะต่างกันอยู่ที่ประมาณ 50,000 กว่าบาทนะครับสุดท้ายนี้นะครับก็อยากให้ทุกคนเนี่ยไปลองขับด้วยตัวเองกันดีกว่านะครับจะได้รู้ครับว่าเราชอบแบบนี้ไหมแล้วก็ออปชันที่ต่างๆที่เขาให้มาเนี่ยมันตอบโจทย์การใช้งานของเรามากหรือเปล่านะครับก็สามารถรับชมตัวจริงได้ที่โชว์รูมโตโยต้าทุกสาขาทั่วประเทศนะครับสำหรับวันนี้ Autospinn ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ